โอ้โห ตลาดคริปโตช่วงนี้ดีดแรงมาก ดีดแบบอยู่ๆก็พุ่งปิ้วไปเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงอีกหนึ่งวิธีการเป็นต้นสายกับ IEO ของ FTX นะฮะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงการเป็นต้นสายบน Exchange นั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่า IEO นะฮะ ซึ่ง Exchange ที่เราจะยกตัวอย่างมาวันนี้ก็จะมีทั้ง Binance และ FTX นะฮะ แต่พระเอกของเราวันนี้ที่เราจะพูดกันก็คงจะเป็นเจ้า FTX นั่นเองเนาะ เพราะว่า Binance เนี่ยใครๆก็รู้จักแล้วนะฮะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างเช่นตัวเกม Loka นี่นะฮะ League of Kingdom การที่คุณเนี่ยได้สิทธิ์ลงทุนใน IEO ของ Binance เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 0.16 ดอลลาร์ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมันขึ้นไปยืนอยู่ที่ราคาประมาณ 1.96 ดอลลาร์ โอ้โห เรียกได้ว่าประมาณ 12 เท่าเลยนะฮะ ลง 400 ดอลกลายเป็น 4,000 กว่าดอลนะฮะ ลงหมื่นเป็นแสน ว้าว มันสุดๆ ไปเลยนะครับ แต่หลายๆ คนก็คงจะสงสัยใช่ไหมฮะ ว่า IEO มันคืออะไร มันต่างจากตัวอื่นยังไง แล้วเงื่อนไขการเข้าร่วม IEO ของแต่ละ Exchange นั้นก็ไม่เหมือนกัน งั้นของ FTX นั้นเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะ หรือใครอยากสนับสนุนให้ค่าขนมโบก็สามารถทำได้เลยเนาะ และอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะ เป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไปงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่ง Exchange FTX นั้นก็มีความโดดเด่นในหลาย ๆ เรื่องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขามี IEO Supply ของเขามีการถูก burn เรื่อย ๆ ไม่ต่างจาก Binance นะฮะ เพียงแต่ว่าข้อแตกต่างของเขาก็คือเขาไม่ได้มี chain ของตัวเองเหมือน Binance ที่ว่ามี Binance Smart Chain หรือว่า BSC นั่นเองเนาะ แต่การฝากเงินเข้ามาใน Exchange FTX นั้นก็ทำง่ายมากเลยนะครับ และการที่คุณจะมีโอกาสเป็นต้นสาย IEO หรือว่ามีโอกาสเข้าร่วม IEO ของ FTX ได้นั้น คุณต้องทำ2อย่างนะครับ 1 ก็คือการถือเหรียญ FTT อย่างน้อย 150 FTT นะครับ 2 ก็คือการ KYC นะฮะ ซึ่งการ KYC ใน Exchange นั้นต้องทำถึง Level 2 นะครับ ซึ่งหลายๆ คนคงงงว่า IEO คืออะไร KYC คืออะไร เดี๋ยวโบอธิบายสั้นๆนะฮะ IEO คือ Initial Exchange Offering นะฮะ เป็นการเปิดขายเหรียญเหมือน IPO ในตลาดหุ้นนั่นเอง แต่ทำผ่าน Exchange ซึ่ง Exchange จะเป็นตัวกลางนั่นเอง และหลายๆ คนก็คงคุ้นเคยกับคำว่า IDO IFO อะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้นก็จะเป็น Initial DEX Offering อีกตัวนึงก็ Initial Farm Offering นะฮะ ก็ทำคนละพื้นที่แล้วกัน ข้อได้เปรียบของการลง IEO ก็คือว่า IEO นั้นจะรับประกันความปลอดภัยในโปรเจกต์นะฮะ โบรู้สึกว่า Exchange ใหญ่ๆ เนี่ยจะมีการ KYC ตัวทีมจะ dox เจ้าของทีมอะไรเป็นการตรวจสอบทีมหมดแล้ว แล้วก็วัดประเมินมูลค่าประเมินคุณค่าของโปรเจกต์มาก่อนทำให้โอกาสที่คุณจะขาดทุนจาก IEO เนี่ยมันต่ำกว่าการที่คุณไปลง IDO เองหรือว่า ICO นะฮะ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะครับ และนั่นก็คือข้อดี โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยคุณไม่ได้มีเวลาไปศึกษาต้นสายไม่ได้มีเวลาอะไรขนาดนั้น คุณก็สามารถที่จะมาลุ้นลงทุนในเหรียญราคาต้นสายกับ IEO ได้เนาะอ่ะนั่นก็คือข้อดีนะในมุมมองของผมนะครับ
Nice.
แล้วการ KYC เนี่ยก็คือการยืนยันตัวตนนะฮะ ซึ่งการยืนยันตัวตนนั้นสำหรับ Exchange เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องปกติมาก ถ้าหากว่าใครไม่ชื่นชอบการยืนยันตัวตน อยากจะ stay anonymous เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสนใจ IEO ขนาดนั้นเนาะอ่ะก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคุณอยู่ในโลกคริปโตคุณเป็นสายไหนนะครับ โอเค งั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มมันเนี่ย เราขอมาเกริ่นก่อนว่า Exchange FTX นอกเหนือจากการที่เขาจะมี IEO แล้ว แล้วก็การ burn แล้วมูลค่าตลาดของเขาเป็นยังไง เจ้าเหรียญ FTX นั้นตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่อันดับประมาณ 24 นะฮะของตลาดคริปโตนะครับ แล้วก็มีมูลค่าเหรียญอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าล้านดอลลาร์เนาะแต่ว่ามูลค่า market cap สิไม่ใช่มูลค่าเหรียญนะฮะ แต่ในขณะที่ของเหรียญ BNB Binance เนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าล้านเกือบ 70,000 ล้านดอลลาร์นะฮะ ก็เรียกได้ว่ามูลค่าสูงกว่าเจ้าเหรียญ FTX เนี่ยประมาณ 10 เท่าเลยนะฮะ ก็สามารถที่จะไปเอาข้อมูลนี้มากาวกันได้ แต่ก็อย่าลืมนะฮะว่า FTX นั้นเขาไม่ได้มี chain ของตัวเอง เพราะฉะนั้น Ecosystem ของเขาเนี่ยอาจจะเล็กกว่า Binance เยอะพอสมควรเลยนะครับ เราจะเห็นแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่โบอยากจะบอกก็คือว่าถ้าหากว่าใครที่เป็นคนชอบ chain Solana เนี่ยคุณอาจจะไม่อยากพลาด FTX นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหรียญหลาย ๆ ตัวที่มาอยู่ใน IEO ของ FTX นั้นล้วนเป็นเหรียญต้นสายบน chain Solana ทั้งนั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Bonfida Star Atlas หรือว่า Serum หรือว่า Oxygen Protocol Mercurial เนี่ย Solrise เนี่ย ทุกตัวก็คืออยู่บน chain Solana หมดเลยเนี่ย Bonfida นะฮะ Mercurial Serum เนี่ย แล้วก็ IndiGG ก็คือตัวล่าสุดที่กำลังจะมาอยู่ใน IEO ของ FTX นะครับ ก็ดูจากทรงแล้วก็คงจะเป็น Guild Game ซึ่งโบไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะโฟกัสไปในฝั่งของ chain ไหน โดยเจาะจงหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่ของประเทศอินเดียนะ เพราะอินดี้ก็คืออินเดียนะฮะ แล้วก็ GG ก็เป็นชื่อกิลด์นะครับ โอเค งั้นถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเป็นต้นสาย IEO บน Exchange FTX เนี่ย ก็ต้องถืออย่างน้อยเนี่ยประมาณ 150 เหรียญ FTT นะฮะ ซึ่ง 150 เหรียญ FTT เนี่ย บางคนก็มองเออมูลค่ามันอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ก็จริงนะโบก็มองว่ามันก็ถือแบบโอ้โหใช้เงินเป็นแสนนะในการถือเหรียญเนี่ย มันก็ไม่ได้น้อยนะฮะ แต่ว่าข้อดีของการถือเหรียญ FTT เนี่ย ก็จะมี 3 อย่างในมุมมองของโบหนึ่งก็คือโอกาสใน Capital Gain จากตัวเหรียญนะฮะสองก็คือการที่คุณจะสามารถถอนเหรียญออกไปยัง chain Ethereum ได้ฟรีวันละ 1 รอบ หรือว่าวันละ 3 รอบ 10 รอบ ขึ้นอยู่กับจำนวนเหรียญ FTT ที่เพื่อนๆถือนะฮะ ก็เรียกได้ว่าประหยัดเงินไปรอบละประมาณ 20 กว่าดอลถ้าหากว่าคุณถอนจาก Binance เนี่ยเสียรอบหนึ่งก็ 6-700 บาทนะครับ แต่นี้ถ้าหากว่าคุณถือเหรียญ FTT แล้วก็ stake ไว้เนี่ย คุณก็จะได้โควต้าถอนฟรีรายวันเนาะ และเรื่องที่ 3 ก็คงจะเป็นเรื่องของการที่เพื่อนๆจะได้ตั๋วลุ้นลง IEO นั่นเองนะฮะ เน้นว่าลุ้นนะครับ เพราะว่ายังจะต้องไปประมูลแล้วก็ไปสุ่มกับคนอื่นอีกนะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทราบตรงนี้ด้วย มันไม่ได้การันตีนะฮะ ไม่เหมือนของฝั่ง Binance เนี่ย ฝั่ง Binance จะการันตีนะฮะ เพียงแต่ว่าเขาจะให้ลงทุนทีนึงแบบก็เกลือๆบาง ถ้าหากว่า stake เหรียญ BNB น้อยจะได้ลงทุนทีละ 10 ดอล20 ดอลแต่ว่าของฝั่ง FTT เนี่ย ถ้าหากคุณโชคดีแล้วได้ลงคุณได้ลงทีนึง 400 ดอล500 ดอลเรียกว่าจุกๆเลยนะฮะ ก็ลองดูประวัติได้อย่างเช่นเหรียญ Star Atlas เนี่ย โบจำได้ว่าตอนเปิดตัวเนี่ยประมาณ 0.003 เนาะ ก็มันเคยขึ้นไปในหลักประมาณ 0.2 เลยมั้ง ก็ลองคิดดูว่าเงินประมาณ 300-400 ดอลหรือว่า 100 ดอลของคุณเนี่ยขึ้นไปแบบหลักร้อยเท่าเนี่ยนั่งอมยิ้มขนาดไหน <laughs> แต่ก็อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมทำบุญกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดจะมาลงพวกการเป็นต้นสายอะไรเงี้ยโบขอย้ำไว้ก่อนนะฮะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยทำตามเงื่อนไขทุกอย่างแล้วเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำขั้นต่อมาก็คือเป็นการที่เข้ามาในหน้าของ IEO ของแต่ละโปรเจกต์นะฮะแล้วก็มาเปิด Sub Account นะครับซึ่งการเปิด Sub Account นั้นทำง่ายมาก ก็คือถ้าหากว่าใครยังไม่เคยเปิดเนี่ยก็มาตรงนี้แล้วก็คลิกกดเปิดมันก็จะเด้งขึ้นไปอีกหน้าหนึ่งนะฮะเดี๋ยวโบโชว์ให้ดูนะครับแล้วเราก็ต้องเอาเงินเข้าไปใน Sub Account นะครับการที่คุณต้องเอาเงินเข้าไปใน Sub Account นั้นก็จำเป็นที่จะต้องแบบใช้เงินตามจำนวนที่เขาระบุตรงนี้นะเช่นเขาบอกว่ามูลค่าสูงสุดประมาณ400ดอลกับเหรียญ FTT 5 เหรียญเนี่ยเราก็ควรจะใส่ maximum ไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะดูจำนวนเงินที่เราใส่เข้าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆที่ใส่เข้าไปมันเหมือนกับประมูลแย่งกันนะครับถ้าหากใครใส่น้อยเขาก็จะดูเขาก็จะ qualify คนนั้นที่หลังสุดอะไรเงี้ยอันนี้คือมุมมองส่วนตัวโบคิดว่าเราควรจะใส่แบบเยอะที่สุดนะฮะไม่ว่าเขาจะอนุโลมแบบ range ขนาดไหนเรายัดเต็ม max ไปก่อนเลยขอให้ได้ฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ย IEO แต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีโควต้าให้แค่ประมาณ 3,000 4,000 คนแต่ว่าคนส่งทีหนึ่งบางครั้งคนเขาส่งกันเป็นแบบหลายหมื่นคนอาจจะหลักแสนอันนี้โบไม่ทราบเหมือนกันนะว่าหลังบ้านเขาเป็นยังไงนะครับซึ่งตัว IEO ตัวปัจจุบันเนี่ยเขามีโควต้าทั้งหมดประมาณ 3,000 ใบนะฮะ 3,000 ticket นะครับแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ย stake เหรียญ FTT มากขึ้นก็จะมี ticket มากขึ้นนั่นเองนะหากว่าหวยคุณ 400 ดอลลาร์นะฮะหรือว่า 1 ตั๋วเนี่ยจะซื้อได้ประมาณ 4,000 อินดี้นะฮะโดยราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 ดอลนะฮะบวกกับ 5 FTT ไอ้ 5 FTT เนี่ยก็จะถูก burn ไปเหมือนกันนะฮะก็คือเขาจะเอาไว้ burn ในระบบเลยก็เรียกได้ว่าเวลาคุณซื้อเหรียญต้นสายทีหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้ตังค์ตามโควต้าของเขาอาจจะ 300-400 บวกกับ 5 FTT ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 200 ดอลก็ ราวๆเกือบ 20,000 บาทนะโอ้โหมันก็หนักอยู่นะสำหรับหลายๆคนในมุมมองโบนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าตั๋วของคุณเนี่ยถูกเลือก2ใบคุณก็จะมีสิทธิ์ซื้อเหรียญต้นสาย 4,000 อินดี้2รอบนะครับอ่ะโบอธิบายอย่างนี้คงจะเข้าใจกันเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเริ่มเข้าใจคร่าวๆแล้วแหละว่าเอ้ยมันเป็นรูปแบบประมาณนี้นะเดี๋ยวโบจะลองย้ำ process ใหม่อีกรอบว่าทุกอย่างมันคือยังไงบ้างเพื่อนๆต้อง stake เหรียญ FTT จำนวน 150 เหรียญอย่างน้อยเพื่อรับตั๋วในการลง IEO 1 ใบ ตั๋วการลง IEO 1 ใบนั้นจะทำให้เพื่อนๆได้รับสิทธิ์ลงโควต้าในเหรียญต้นสาย 400 ดอล 300 ดอล 200 ดอล ตามที่เขาระบุนะฮะ แต่ถ้าหากว่ามี 2 ตั๋วก็จะได้รับ 2 สิทธิ์นั่นเองเนาะ แล้วไอ้ตั๋วพวกนี้เนี่ยไม่ได้การันตีว่าเพื่อนๆจะได้ลงทุนนะครับ ต้องไปสุ่มกับคนอื่นอีกรอบนะครับ 3 ก็คือมาเปิด Sub Account นะฮะ Sub Account ก็คือคลิกง่ายๆเลย 4 ก็คือว่าเราเนี่ยต้องโอนเงินเข้าไปวางใน Sub Account นะครับ เดี๋ยวโบทำให้ดูเรามากดตรงชื่อ user ของเราตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ wallet ครับ แล้วก็พอเรามาที่หน้านี้เนี่ย ก็เจ้า Sub Account ที่เราสร้างกับทาง IEO เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ เราก็มาคลิกเลยฮะ เมื่อกี้คือตัว Indie IEO นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่า transfer balance นะฮะ ก็คือการโยกเงินจาก source account หรือว่า account ไหนก็ตามเนี่ย เป็นเหรียญแบบ USD เหรียญ FTT อะไรก็โอนเข้ามานะ แบบตัวอย่างของ Indie GG เนี่ย ก็อยากจะให้โอนเข้ามาแบบ USD เนี่ยก็ 400 เลย FTT ก็ 5 นะครับ ก็คือโอนทั้ง 2 ประเภทเข้ามาใน sub account ตัวนี้เลยนะครับ โอเค คลิก transfer แค่นั้นเลยฮะ ง่ายมากๆ แล้วก็คลิก transfer ครับ โอเค ตอนนี้เราจะเห็นแล้วนะฮะว่าใน Account หรือว่า Sub Wallet ของ Indie IEO เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ เราก็สามารถกลับมาตรงหน้านี้ได้นะปึ๊บ แล้วก็มา place bid ตรงนี้นะฮะ เราสามารถระบุได้นะฮะว่าตั๋วของเราเนี่ยเราจะใช้กี่ใบ แล้วก็ราคาเนี่ยเขาจะถามนะฮะว่าเราอยากจะซื้อเหรียญ Indie เนี่ยในราคามูลค่า 0.0875 หรือ 0.1 นะฮะ โดยส่วนตัวผมแนะนำให้กดตัวแบบ top สุดไปเลยนะ 0.1 ไปเลย แล้วก็อันนี้เขาถามว่า 0-5 จะเอาเท่าไหร่ ใส่ 5 ไปเลยฮะ แล้วก็กด submit ไปนะครับ เขาจะเปิดช่องว่างให้เพื่อนๆ submit แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเนาะ ลองไปดูได้เลยเนี่ย เรา mark กันไว้เลยนะฮะ ในอีก 7 วัน 10 ชั่วโมงเนี่ย ก็ให้รีบๆมากดกันเนาะ ก็แค่นั้นเองฮะ ในการเป็นต้นสายของเจ้า FTX เนี่ย เผลอๆอาจจะง่ายกว่า Binance อีก เพราะว่า Binance เนี่ยเพื่อนๆต้องถือเหรียญ BNB แล้วก็รอเขา snapshot แล้วก็เข้ามากด แต่ว่ารู้สึกว่าฝั่ง Binance น่าจะ flexible กว่าในการที่ว่าเขาอนุญาตให้เพื่อนๆเนี่ยมากด subscribe ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็แตกต่างกันหน่อยนึง แต่นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีที่เพื่อนๆสามารถเป็นต้นสายได้บน chain FTX นะฮะ และถ้าหากว่าใครเนี่ยกาว ecosystem ของ Solana เนี่ยพวกคิดว่าการที่คุณมาทดลองเป็นต้นสายผ่าน FTX เนี่ยก็ไม่แย่เลยนะฮะ ลองดูผลประกอบการย้อนหลังได้นะฮะ แน่นอนว่าหลายๆตัวเนี่ยมันไม่ได้ปังหรอกโบ้พูดเลยว่า IEO ของ FTX เนี่ยมันไม่ได้แบบมูลค่าแบบกาวสุดๆ เท่าของ Binance ที่แบบทุกตัวขึ้นเป็น 10x นะฮะ แต่บางตัวที่มันปังๆเนี่ย เช่นแบบเหรียญ FTT เนี่ย โอ้โห ตอนนี้ขึ้นมาก็หลักแบบ 10 หลักร้อย200 200 เท่าอ่ะ ของเซรั่มเนี่ยก็ขึ้นมาหลัก 20 เท่า คือเอาจริงๆ 20 เท่าโบว่ามันยังเฉยๆนะ มันควรจะขึ้นเยอะกว่านี้ <laughs> แต่มันก็เคยขึ้นไปสูงกว่านี้แหละ แค่ราคานะปัจจุบันเนี่ยมันวิ่งอยู่ที่ประมาณ 20 เท่าเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าสมมุตินะฮะว่า Indie GG เนี่ยเพื่อนๆได้ลงทุนประมาณ 400 ดอลลาร์อะหักต้นทุนเหรียญ FTT ด้วย 600 ดอลลาร์เนี่ย แล้วมันขึ้นไปสัก 5 เท่าเนี่ย ก็อย่างน้อยเราก็เอา 400 เงินต้นของเราที่ไม่รวม FTT นะฮะไปคูณ 5 ดู มันก็จะได้ประมาณผลตอบแทนประมาณ 2,000 กว่าดอลลาร์ หักลบเงินต้นทุนก็เหลือแค่ 1,400 อะไรเงี้ยก็ลองคำนวณอย่างนั้นได้ แต่ทุกๆอย่างก็ควรจะดูสภาพตลาดด้วยนะฮะ แต่การลงทุน IEO ของ Exchange ดังๆเนี่ยส่วนตัวโบรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เรียกได้ว่าเอ้ยเหรียญมันก็อาจจะรู้สึกน่าเก็บระยะยาวมากกว่าการที่คุณไปลงข้างนอกเองหลายๆตัวงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันในห้อง Telegram หรือว่าคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube ได้เลยนะฮะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปโบโบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆญาติสนิทของคุณที่สนใจในโลกคริปโตหรือว่าสนใจจะมาลงทุนเนี่ยลองศึกษาหาความรู้กันได้นะฮะหรือให้ค่าขนมตรงนี้เพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจโบก็ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ